รองนายกอนุทินเปิดงานวันครูครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดครูดีสอนดีศิษย์ดีเรียนดีมีความสุข ชี้สิ่งสำคัญคือการวางรากฐานคิด ย้ำครูต้องสร้างลูกศิษย์เป็นคนดีและคิดสร้างสรรค์ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประธานการจัดงานวันครูครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดครูดีสอนดีศิษย์ดีเรียนดีมีความสุข โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมณหอประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ โดยงานวันครูครั้งที่ หกสิบแปด นี้จัดทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศ ในรูปแบบผสมผสานทั้งออนไซต์และออนไลน์ นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า ขอแสดงความชื่นชมทุกท่านที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จในวันนี้ โดยสิ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้การทำหน้าที่ของครูยั่งยืน ยาวนาน มั่นคงและต่อเนื่อง คือการวางฐานคิด ตั้งแต่การวางฐานคิดในวิชาชีพ การที่จะประกอบวิชาชีพ วางฐานคิดให้ลูกศิษย์เป็นคนดี เกิดการเรียนรู้ ปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ แม้ว่าโลกยุคปัจจุบันเทคโนโลยีก้าวหน้าไปมากมาย แต่สิ่งที่มาทดแทนครูไม่ได้เลย คือการสร้างให้ลูกศิษย์เป็นคนดี มีความคิดสร้างสรรค์ ต้องอาศัยครูวางรากฐานความคิด เพื่อให้ศิษย์ได้เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ขณะที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า การเป็นครูในยุคการศึกษาดิจิทัลนั้น ไม่ใช่แค่ทำหน้าที่สอนเพียงอย่างเดียว แต่จำเป็นต้องเพิ่มความสามารถของตัวเองในการสร้างเนื้อหาการเรียนการสอนในสื่อต่างๆมากมาย เพื่อเป็นช่องทางช่วยเหลือให้ผู้เรียนได้เกิดความเข้าใจ และแก้ปัญหา และมีความสุขกับการเรียน ดังนโยบายเรียนดีมีความสุข อีกทั้งบทบาทของการเป็นครูต้องสร้างแหล่งข้อมูลผ่านเทคโนโลยีต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาสำหรับการสร้างอนาคตของผู้เรียนต่อไป ที่สำคัญกระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมของขวัญวันครู เพื่อที่จะมอบให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา จากหน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เช่น สพฐ ปรับหลักเกณฑ์และย้ายครูคืนถิ่น กคส จัดระบบจับคู่ครูคืนถิ่นเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมวันครูอีกมากมาย อาทิ การอบรมออนไลน์ การแสดงนิทรรศการ ผลงาน และร่วมระลึกถึงพระคุณครูผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของคุรุสภาได้อีกด้วย